สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับอาจารย์นะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนาะ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อาจารย์ได้นำเสนอแล้วพูดคุยไปแล้วว่าในเทอมเนี้ยนะคะ เราจะเรียนหัวข้ออะไรบ้าง ส่วนวันนี้ เราจะมาเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนอาจารย์มีคำถามให้ชวนคิดให้นึกตามนะ เพราะเหตุใดจึงต้องนำข้อมูลที่รวบรวมได้ไปประมวลผลก่อนนำมาใช้งาน อันนี้เป็นคำถามนะ ว่าเอ๊ะทำไมเรามีข้อมูลนะคะ แล้วเรานำข้อมูลที่เรารวบรวมเนี่ยไปประมวลผลก่อนที่จะไปนำไปใช้งานนะอย่างเช่นตัวอย่างในรูปภาพเอาง่ายๆเลยสมมุติว่าเราต้องการจะซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เครื่องหนึ่งนะในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้โอ้โหในโลกออนไลน์สามารถหาซื้อของได้เยอะแยะมากมายหลายร้านด้วยนะคะ เราจะซื้อสมมติคอมพิวเตอร์นะ1เครื่องนะเราจำเป็นจะต้องหาข้อมูลแล้วรวบรวมข้อมูลนะคะ แต่ละร้านก่อนว่า แต่ละร้านนะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราต้องการไหมแล้วสเปคแต่ละร้านเนี่ยตรงตามที่เราตั้งเป้าหมายหรือตั้งจุดประสงค์ไว้ไหมว่าเราอยากได้คอมพิวเตอร์สเปคเท่านั้นเท่านี้นะคะ ราคาแต่ละร้านแตกต่างกันหรือไม่นะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลแต่ละร้านไว้นะคะ จากนั้นตรวจสอบว่าร้านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน มีการจดทะเบียนไหมนะคะ หรือไม่ก็ ลองไปหาอ่านรีวิวผู้ที่เคยซื้อขายกับร้านนี้ว่าเขารีวิวร้านนี้ว่ายังไงนะคะ โกงไหม ส่งสินค้าถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากนั้นนะคะ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลได้แล้ว เราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นแหละ มาเปรียบเทียบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราต้องการซื้อเนี่ย แต่ละร้านมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ นี่ก็คือวิธีการนำข้อมูลที่เรารวบรวมได้แล้วไปประมวลผลก่อนนำไปใช้ นี่ก็คือประโยชน์ของเขาเนาะ ผ่าน ต่อมามาเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนความหมายของข้อมูลหรือ Data ก่อนนะคะ นั่นก็คือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ซึ่งอาจจะเป็นอยู่ในรูปของตัวเลข ตัวอักษร รูปภาพ เสียง หรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เมื่อเราได้รับข้อมูลมาแล้วนะ จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องเหมาะสม แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ ก่อนจะนำไปใช้งานเนาะ แล้วก็การรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ของการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ โดยเมื่อพิจารณาประเภทข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลแล้วเนี่ย เราสามารถแบ่งประเภทของ การรวบรวมข้อมูลได้2กลุ่มนะคะ ก็คือ ข้อมูลแบบปฐมภูมิและข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ อย่างที่1ก่อนก็คือข้อมูลปฐมภูมินะคะ ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองเนาะซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมิเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะ เริ่มจากอาจจะใช้วิธีการสัมภาษณ์ส่วนบุคคลนะคะ เป็นการสื่อสารต่อหน้าเนาะ แล้วก็เป็นการสื่อสารแบบสองทางพูดคุยกันนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ตอบมักจะไม่ให้ความสนใจในการตอบนะคะ หากไม่มีความเชื่อใจนะ แล้วก็ ผู้ถามอาจจะมีคำถามที่ เหมือนกับทำให้ผู้ตอบเนี่ย ไม่วางใจอย่างเงี้ยก็จะได้คำตอบที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ดังนั้นจึง ผู้ถามเนี่ยจึงต้องมีหน้าที่สร้างบรรยากาศนะคะ หรือกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกดีในระหว่างที่สัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ แล้วก็การสัมภาษณ์เนี่ยถือเป็นวิธีการนะคะ ที่ดีที่สุดสำหรับรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมิ เพราะนอกจากจะได้คำตอบที่ตรงแล้วนะคะ เราก็จะได้สังเกตสิ่งอื่นๆจากผู้ตอบด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการเก็บรวบรวมแบบการสัมภาษณ์เนาะส่วนบุคคล ต่อมาเราอาจจะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์หรือสอบถามทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แบบที่2เนาะแบบนี้ แบบที่2นะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ถือว่ามีความสะดวกรวดเร็วนะคะ ง่ายต่อการ ติดต่อสอบถาม เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้มือถือติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่มันก็อาจจะเกิดปัญหานะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเกิดปัญหาเนื่องจากอาจจะได้รับการปฏิเสธจากผู้ตอบก็ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ วางแผนคำถามดีๆ เป็นคำถามที่ยาวจนเกินไปใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยผู้ตอบก็ ไม่สะดวกที่จะตอบหรือไม่อยากจะตอบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราก็จำเป็นจะต้องวางแผนดีๆนะคะ ในการตั้งคำถามหรือการติดต่อกับผู้ตอบนะคะ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดควรจะติดต่อกับ ผู้ที่ จะตอบคำถามเราล่วงหน้าก่อน ก่อนที่เราจะโทรไปถามเนี่ย ควรจะติดต่อเขาไปล่วงหน้าก่อนนะคะ เพื่อให้เขาได้เตรียมตัวให้ได้รู้ว่า ต้องมีการโต้ตอบซักถาม ข้อมูลกันแบบนี้นะคะ ต่อมา แบบที่3นะคะ การใช้แบบสอบถามนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ผู้ตอบกรอกข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ ถือเป็นการรวบรวมข้อมูลที่ในปัจจุบันเนี่ยนิยมแล้วก็แพร่หลาย อย่างเช่นแบบอย่างเราอย่างเงี้ยอาจารย์ ก็มักจะส่งแบบสอบถามไปให้เราตอบเป็นประจำนะคะ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็คือตอบแบบสอบถาม การฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามแบบ ตารางอะไรอย่างเงี้ยให้ตอบนะคะ โดยที่ การรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามเนี่ย เราจะใช้วิธีการรวบรวมแบบ2รูปแบบก็ได้ แบบสอบถามแบบปลายเปิดก็คือเป็นคำถามที่ผู้ตอบสามารถตอบได้อย่างอิสระนะคะ ไม่ได้กำหนดคำตอบไว้ กับแบบที่2ก็คือแบบสอบถามแบบปลายปิดนะคะ ก็คืออาจจะมีตัวเลือกหรือช้อยให้ผู้ตอบได้เลือกตอบอย่างเงี้ย ก็คือเป็นแบบสอบถามแบบปลายปิดนั่นเองนะคะ ต่อมาการรวบรวมข้อมูล แบบปฐมภูมิอย่างที่4ก็คือการสังเกตนะคะ เป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เป็นทางเลือกสุดท้ายในกรณีที่ไม่สามารถรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีอื่นนะ เช่นข้อมูลพฤติกรรมของคนหรือของสัตว์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นการรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกตนะคะ ซึ่งจะเป็นการศึกษาสถิติประวัติอะไรต่างๆ ตั้งแต่ อดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นสังเกต สภาพคล่องของการเงินนะคะ จากอดีตมาถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เป็นวิธีการสังเกต โดยเราอาจจะสังเกตโดยทางตรงก็ได้ ซึ่ง การสังเกตโดยทางตรงเนี่ย ผู้สังเกตเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นะคะ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ แต่จะไม่มีหน้าที่ควบคุมหรือจัดการใดๆ คือเรามีหน้าที่มองสังเกตดูการเคลื่อนไหวเหตุการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังในการสังเกตโดยตรงนะคะ ก็คือความลำเอียงของผู้สังเกต เราจะไม่เอาอารมณ์เราไปตัดสินเนาะ เพราะ เราเนี่ย เก็บข้อมูลอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่หน้าที่ตัดสินเนาะ เก็บข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แค่ ได้ข้อมูลที่พบเจอพบเห็นแต่จะไม่ใช้อารมณ์นะคะ ตัดสินเนาะ จะไม่มีความลำเอียงในการเก็บรวบรวมข้อมูลการสังเกตเนาะ กับการสังเกตแบบทางอ้อมนะคะ แบบนี้จะเป็นการสังเกตแบบที่ผู้ถูกสังเกตเนี่ย คนที่เราไปติดตามสังเกตเนี่ยไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือแบบทางอ้อม ไม่ว่า จะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ย เราก็ ไปสังเกตเขา ถือว่าเป็นการสังเกตแบบทางอ้อมนะคะ โดยที่ผู้สังเกตไม่รู้ตัวเนาะ อันนี้ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมินะคะ ก็เลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็แต่ละวิธีเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ การสอบถามทางโทรศัพท์นะคะ การใช้แบบสอบถามหรือการสังเกตก็แล้วแต่นะคะ ทุกวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันที่จะทำให้เราได้ข้อมูลแล้วก็นำไปประมวลผลนะคะ ต่อมา การรวบรวมข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะเขาบอกว่าการรวบรวมข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่นะคะถูกรวบรวมไว้แล้วโดยผู้อื่นทุติยภูมิเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกรวบรวมไว้แล้วจากผู้อื่นนะคะซึ่งก่อนจะนำข้อมูลมาใช้เราเนี่ยนะคะตัวเราเองเนี่ยจะต้องพิจารณาคุณภาพของข้อมูลก่อนว่าถูกต้องไหมน่าเชื่อถือไหมนะคะ ทันสมัยหรือไม่เพราะข้อมูลบางตัวล้าสมัยนำมาใช้ไม่ได้นะคะโดยการรวบรวมข้อมูลแบบทุติยภูมิเนี่ยนะคะก็จะเป็น2อย่างนะคะ อาจจะค้นหาข้อมูลจากในหนังสือในห้องสมุดนะเดี๋ยวนี้ เราก็อาจจะเข้าห้องสมุดบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ นานๆทีนะคะกับแบบที่2กับการค้นหาข้อมูลจากโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันอยากรวบรวมข้อมูลอะไรอยากรู้เรื่องไหนเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตสามารถค้นหาได้แต่ข้อเสียของการรวบรวมในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเมื่อข้อมูลมันมีเยอะเราเองเนี่ยเป็นผู้รวบรวมจะต้องพิจารณาก่อนว่าข้อมูลนั้นมันน่าเชื่อถือไหมมีแหล่งที่มาไหมถูกต้องไหม ทันสมัยไหมนะคะไม่ใช่ข้อมูลล้าสมัยนะคะก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นการค้นหาจากในหนังสือในห้องสมุดหรือจากในอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่ตัวเราเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่ต้องพิจารณานะคะถึงสิ่งที่ได้มาคือข้อมูลเนี่ยว่ามันสามารถนำไปใช้ได้หรือไม่ได้นะคะเนาะทีนี้มาดู ข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะคะการที่เราไปเอาข้อมูลที่เขารวบรวมมา รวบรวมไว้แล้วเนี่ยมาใช้งานเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะมาดูข้อดีก่อนนะคะข้อดีก็คือสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ง่ายโดยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลารวบรวมเองอย่างข้อมูลแบบปฐมภูมิเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการรวบรวมนะเพราะเราอย่างน้อยเราต้องไปสัมภาษณ์ใช่ไหม ก็หรือไม่ก็ต้อง สร้างแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นทุติยภูมิมันเป็นข้อมูลที่ถูกรวบรวมไว้แล้วนะคะ เราสามารถนำไปใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการรวบรวมด้วยตัวเองแล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยแต่ข้อเสียของข้อมูลแบบทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่มีการรวบรวมไว้แล้วเนี่ยอาจไม่ตรงตามเป้าหมายที่ต้องการบางทีเรามีเป้าหมายในการรวบรวมข้อมูลอย่างเงี้ยแต่ข้อมูลทุติยภูมิมันให้เราได้ไม่หมดนะคะอาจจะได้ไม่ครบนะคะอาจจะทำให้เสียเวลาในการค้นหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง อย่างที่บอกว่าข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยนะคะสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนาะบางทีเว็บเดียวมัน มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เรา มันอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเพียงพอหรือไม่มีแหล่งข้อมูลไว้เปรียบเทียบว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาจากหลายๆแหล่งหลายๆแหล่งหาในเว็บหาในสมุดหาในหนังสือถามอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายมันก็เป็นการเสียเวลาในการหาข้อมูลหลายๆแหล่งนะคะซึ่งมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียและนั่นแหละในการรวบรวมข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลแล้วก็การรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะก็จะเป็นเรื่องของการประมวลผลข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ